กลุ่มนักธุรกิจปราณบุรีส่งมอบห้องพิเศษผู้ป่วยให้โรงพยาบาลปราณบุรีค่ะ ที่โรงพยาบาลปราณบุรี นายดำรงรักชูไพฑูรย์ นายแพทย์ชำนาญการพิเศษ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลปราณบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับ กลุ่มนักธุรกิจในอำเภอปราณบุรี นำโดยนายสุวัชชัย นางพิรัตน์วุฒิวงศ์อังคณา หจก.แสงทองโลหกิจ นางนงนุชกัลยาณกิติลงศรีหนองตะแต้ม นางสิริวัล นางสาวอิสรีวุฒิวงศ์อังคณา บจก.ปราณบุรีฮอนด้าออโต้โมบิล พร้อมเพื่อนๆนักธุรกิจ ได้มีโอกาสร่วมการบริจาคทุนทรัพย์ปรับปรุงห้องพิเศษผู้ป่วยใน ให้กลับมามีความพร้อมในการดูแลผู้ป่วยอย่างมีคุณภาพตามมาตรฐานจำนวน 4 ห้อง และห้องสำหรับแยกโรค 1 ห้อง ที่ใช้งานมานานกว่า 30 ปี สภาพทรุดโทรมโดยการปรับปรุงใหม่ทั้งหมด มูลค่ากว่า 2 ล้านบาทให้กับทางโรงพยาบาลปราณบุรี ให้บริการกับประชาชนในพื้นที่ปราณบุรีและใกล้เคียง และส่งมอบเปิดให้บริการตามปกติ โดยมีนายปรีดาสุขใจในอำเภอปราณบุรี ได้ร่วมเป็นสักขีพยานและตัวแทนโรงพยาบาลปราณบุรี มอบเกียรติบัตรเพื่อเป็นการขอบคุณ ให้กับคณะผู้ที่มาร่วมกันบริจาคในครั้งนี้ พร้อมได้นำชมตามห้องพักต่างๆ นายดำรงรักรักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลกล่าวว่ารู้สึกดีและทางโรงพยาบาลขอขอบคุณคณะนักธุรกิจในอำเภอปราณบุรีได้เร่งเห็นความสำคัญรวบรวมทุนทรัพย์มาปรับปรุงห้องพักผู้ป่วยใน
ทำการ renovate โดยผู้อุปการะคุณนะครับคือเฮียฮุ้งนะครับคุณสุวัชชัยนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสดีได้มาเปิดห้องพิเศษนำโดยท่านนายอำเภอนะครับ
ได้กลับมาใช้ในสภาพใหม่และสมบูรณ์ นายสุวัชชัยกล่าวว่า วันนี้มาส่งมอบรู้สึกดีใจที่ได้ทำให้คนป่วยได้ใช้ประโยชน์ต่อไป